สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มพลเมืองดีเพื่อสังคมจะมาทำความสะอาดที่วัดแจ้งค่ะ จะมาถวาย อุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็น้ำแพ็คค่ะ ตอนไหน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสา พลังโยเมวะยิตุดินังเดตนังบุตตกัมปติชิตังมเตตังตุมังอิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนโตสังฆปาจันโตนาโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง รังรัตนตยานุภาเวนะรัตนันตยเตสสะพุทธโลกภยาเวลาโสกาสันตุสุขตาอโลกาอันตรายาปินันสันตุมาเตปโตปยสิทธิ นังลาภาโสติภวันสุขังพลังสิริอายุจวันโนสุขัง สวะ อายุตชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพ กำลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสันทาโสติภวตุเตภวตุสัพพะพลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสันทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสันทาโสติภวันตุเต เออเอาเป็นไป มันมีความดีในตัวของมันเองก็คือ บางเจ้าเทียนน่ะมันก็สะอาดขึ้น แล้วก็คนอื่นเห็นก็ว่าเจ้าดี ส่วนร่วมอะนะส่วนร่วมเขาว่าดี อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกแบบอีกแบบหนึ่งก็คือ การมาอันนี้มาร่วมกันเนี่ย มีความสามัคคี ถ้าบ่มีความสามัคคีพวกเจ้ามาบ่ได้เลยนี่ นี่ก็นี่ก็นี่ก็ส่วนหนึ่งคือการ ดีนี่แล้วก็ พลพลคนมีเวลาหลาย บ่มีเวลาเข้ามาคือพวกเจ้าก็มีหลายคือกันเด้อันนี้ก็นี่ก็มีความดีส่วนชนิดหนึ่งคือกัน <laughs> พลพลคนมีแต่คำเว้าก็มี พวกเจ้ามาเองมาเองมาจริงเฮ็ดจริงเด้เนี่ยพวกเจ้าเนี่ยนี่ก็คือความดีตัวหนึงนะที่ผมบอก มีจิตอ่อนน้อม ถ่อมตน นะ บ่ได้ว่า ข้านดมๆหัวเฒ่าง่ายย่างฮู้จักอยู่บ่ ข้านดมๆหัวเฒ่าง่ายย่าง อันปากปากว่าอ่อนน้อมอยู่แต่จิตใจอะพุ่นอยากทำลายล้างตัวนี้ก็แม่นอันนี้ นี่แหละนี่แหละความดีของเจ้าพวกของเจ้านี่แหละนี่แหละสิ่งนี้แหละเฮ็ดให้บ่งบอกจุดสามัคคีความภักดี นะ ครูบาอาจารย์สั่งมาตัวเฮ็ดน่ะเฮ็ดตามจังซี่นะนี่ก็ความดีตัวหนึงนะ บ่ได้เลื่อนคู่ส่วนมากที่เลื่อนคู่ได้หลาย <laughs> ส่วนมากที่เลื่อนคู่เออนี่ล่ะนี่แหละความดีของพวกเจ้านี่แหละเป็นหยังคือมีความดี นี่แหละบ่งบอก เออเอานี่ล่ะ <laughs> นี่แหละความดีมันมันหลายมันหลายข้อความดี เออ